ไอ้สาหร่ายสูตรสองนี้ผมก็ได้ประมาณ สามตันสี่ตัน สี่ตันกว่าๆตอนนี้ผมได้ถึงเจ็ดตันนะครับ เอ๊ะเป็นไปได้ ครับผมเกษตรกรลุ่มน้ำปากพนังครับเมื่อก่อนผมใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยสูตรผสม กระสอบละพันกว่าบาท ครั้งละสี่สิบกระสอบพอระยะหลังผมก็ไปพบฮิวมิกสาหร่ายสูตรสองเนี่ย ผมก็ศึกษาดูอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเออใช่นี่ว่า เกษตรกรเราถ้าต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มเราก็มีผลกำไรเราก็อยู่ได้ถุงหนึ่งหนึ่งกิโลก็เท่ากับปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลใส่ต้นละสมมติว่าใส่สามกิโล ก็ใส่สามช้อนแกงเอ๊ะเป็นไปได้ ผลผลิตที่ผมได้กับเมื่อก่อนผมจะใส่ ปุ๋ยฮิวมิก ไอสาหร่ายสูตรสองนี้ผมก็ได้ประมาณ สามตันสี่ตัน สี่ตันกว่าๆตอนนี้ผมได้ถึงเจ็ดตันนะครับ ผลผลิต ทลายใหญ่น้ำหนักดีแล้วก็ลูก โตขึ้นขนเม่นไม่มีมาได้สาหร่ายฮิวมิกสูตรสองตัวนี้ มันครบถ้วนครบหมดอยู่ในนี้ว่า สาหร่ายสูตรสองฮิวมิกตัวนี้ผมตัดสินใจแล้ว ถึงมาดูตอนนี้ถือว่าตอบโจทย์